เราต้อง นี่นะ
เอา
ทำทำทำ
เอา เอาเบื้องหลัง
มื้อเช้า
มื้อเช้าของเราของการถ่ายท
อืมนี่ค่ะแต่ไม่แน่นะแอดแอนอาจจะมากินก็ได้ อ่านี่นะ
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ เชิญตามสบายไปแล้ว
ค่ะชอบคลิปนี้นะคะ
ส่งคลิป
ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ อย่างน้อยอยู่ในช่องนะคะ ห้านาทีนะคะ
อันนี้ เอามาเน็ตใครจะปรึ๊ดปรึ๊ดแม่หนูก็จะเอานี่ไงย่ามะละกอ
สวัสดีค่ะนั่นแหละสวัสดี
มันถ่ายเห็นที่ไหนน่ะโอ้ย
ไม่เห็นบ่อ้าวส่งให้หน่อย
กล้องราคาเป็นหมื่นหมื่นใส่ลูก เออเห็นลูกมะละกออ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
เดี๋ยว นะคะ
สุด
คนคนนี้นะเห็นมะละกอสุกไม่ได้นะเห็นเป็นเด็ดนะ
สุดตะลึง ใช่ เห็นต้องเป็นเด็ด
อ่ะ เห็นก็ต้องเป็นเด็ดอ่ะ
เพราะว่า ถ้าต้องพึ่ง โอ้
อ้าวนั่นหางานเข้า
ตอนนี้ต้องพึ่งมะละกอสุกแล้ว
งานเข้างานเข้างานเข้าอืม
เข้าแล้ว โอ๊ย
หนูเห็นตรงโน้นอีกลูกนึงอะย่าเด็ดเอามาบ่มเลย ย่า
ตอนนี้ต้อง
ดูนั่นน่ะต้นนั้นน่ะลูกนู้นอันนั้นน่ะลูกแหลมแหลม
ต้นนี้ใช่ไหม
นี่แหละ
โอ
เขาไม่ใช่ลูกนั้นข้างในข้างในไม่ใช่
้
เออแล้วก็แล้วก็เดินอีกลูกนึง
ต้นนี้เหรอ
น่าเลยน่าเด็ดมาเลย เออ
ชอบทานกับต้นที่เหลือง
เออ
มามีดมา
แล้วแล้วต้นตรงโน้นนะมันก็มีเหลืองอยู่นะ เห็นไหมแล้วย่าเด็ดยัง
เด็ดแล้วพอเด็ดไปกิน
เด็ดมาแล้วย่าเอาต้นนั้นนะเด็ดมาลูกนึงจะไปตำส้มกินกลางวันไม่ต้องขึ้นมา
ต้นนี้เหรอต้นนี้อร่อยไหม
เออต้นนี้กรอบ ต้นนี้ละกรอบกว่าเพื่อน นั่นแหละเด็ดมาเลย นั่นแหละเราก็ตำส้มกินกันวันนี้ อืม
มาเอามีดมาดูสิ
เอามีดมาดูแซะนะบ้านนี้
ว่า มันเน่าหรือมันได้หรือมันอะไรนี่
อ่ะ
เอาตั้งกล้องค่อยตรงไหมนะ
เรา ตรงเห็นแต่หน้าย่า
ได้ได้
นี่ หนูประกอบไม่เป็นหนูบอกให้ให้มืดเอามาประกอบ
อะไร อะอะไร
ฉันฉันวางหัวแก๊ส
อ๋อ
หนูบอกมืดถ้าเจ้าประกอบได้เจ้าก็เอาเลยหนูว่าอย่างหูดูดิย่า นี่นะฮะ
หอมมาก
ย่าก็จะเป็นคนที่ เห็นมะละกอสุกตรงไหนไม่ได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่อยพึ่งมะละกอมันไม่มันถ่ายยากมากเลย
เออ ย่าก็ต้องเอ่อปลูกไว้ให้รอบบ้านเลยรอบคะนารอบอะไรแต่ไม่เป็นไรมือปลูกเราเยอะ
ปลูกเยอะ เดี๋ยวมือสมังเขาปลูกเอง
เออ
แล้วเราเป็นคนดูแล
อืม
เขาบอกว่าเมื่อวานเขาจะไปขึ้นไปปลูกตรงที่งัวนั่นเห็นเขาบอก เอฟ ซีว่าเดี๋ยวจะป้าดาป้าดาจะเอามะละกอมาปลูก
อืม
เดี๋ยวบอก
เป็นไง ยังไม่ทันเคี้ยวเลยโอ้เดี๋ยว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 เป็นไงหันหน้ามาทำตาใหญ่ๆเหมือนลูกพี่เคยสั่ง
อื ม
<laughs> เอ้ย
อื
อีกทีอีกทีจะกดปิดแคปหน้าจอ
ม
เออตาโสดตาสด สวัสดีข้องนี้ยังไม่ได้ตาสด อ้า
อืมอร่อยจริง
อร่อยเนาะ
ๆอืม
มาลอง มะละกอสุกมีหลายต้นนะครับสิมีหลายลูก หาที่ไหนไม่ได้นะคะเก็บปุ๊บกินปั๊บ
อืม หาที่ไหนไม่ได้นอกจากโคกหนองนา สุกอะไรนะ กินจากสดจากต้น
อืม ย่า
ใหม่จากรถสดจากทะเลอันนี้สดจากต้น
ย่า
หืม
พายุจะเข้าวันเนี้ย สองสามวัน
เหรอ เหรอ ทำไม่น่าละมืดมาเลยเนาะ
อืม
โอ้ยน้องงัวจะทำยังไงล่ะบัดนี้ กลัวมันเสีย อืม อร่อยมาก
คลิปนี้ก็ กินอย่างเดียวนะคะ ย่าชิขอให้ได้กินนะ กินปุ๊บประทังบอกข้าวปุ๊บอีกสักพักหนึ่งก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
ขอให้เป็นแบบนั้น
นี่นี่มะละกอลูกนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยนี่ อันนี้ก็ ที่ว่าอ่า เอฟ ซี ซื้อมาเนาะ ที่มันมันสุกลูกเล็กๆอ่ะ แล้วเราปอกกินทั้งลูกเลยไม่มีเม็ดนะ
อืม เหรอ
อืม นี่มะละกอนี้
เอาทำยังไงก็กินไม่หมด
อยากเจ้าแล้ว
ช่วยหน่อยได้ไหม
ไม่เอา เต็มท้องแล้ว
อืม
นี่ไงใส่จานไว้นี่
มันกระเทือนมันอันนี้
มันไม่กระเทอะหรอก
ใครจะมากินหลังค่อย
นี่ งวมได้
ให้ปู
ให้ปูปูเยอะเลย แบ่งปันกันใช่ไหม
อืม ไป
อืมไป
จบ
จับ
ลูกประดา ไหนวันนี้สีอะไร
คะ
วันนี้สีอะไร
วันนี้สีเหลืองซักไม่ทันค่ะย่า
ไม่ไม่ดูดูไม่ดูด้านหัว
อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ หัวนั่นแหละ มาค่อยผ่านไปค่อยต้องได้กลับมา
สวัสดีค่ะเห็นดอก
อ๋อเจ้าลงไปเอาอันนี้แล้ว
เออค่อยเอา
ถ้าไม่เอาน้อยจัง
เอาอีกกินไม่หมดหรอกย่าสามหน่อนี่ก็เยอะละ
อืม เอาเยอะๆมาเจ้าจะซุปใช่ไหม
เออ เออขอบคุณย่านะเผาเรียบร้อยจัดการเรียบร้อย
อืม เดี๋ยวเจ้าไปเอา
สวัสดีค่ะย่าไปเอา
จ้า
ไป
เดี๋ยวค่อยค่อยว่า เดี๋ยวป้ามาพรุ่งนี้เด้อ ค่อยจะซุปให้ป้า
จ้า
อ่า เจ้าไปเอาอันยานางมาให้ค่อย ค่อยจะซุปตัวนั้นแหละ อันนี้เจ้าซุปโลด
จ้าเดี๋ยวไปเอามาให้ยานาง
อืมเจ้าเอายานางมาให้แล้วพรุ่งนี้ค่อยจะซุปให้ป้าพรุ่งนี้ก่อนมื้อนี้
จ้า ถ้าถ้าได้น้ำยานางขวดไม่ได้ก็จะซื้อมาถ้าไม่ได้ขวดก็เก็บเอา
อืม
เก็บเอา
เออ เพราะมันน้ำที่ถ้าเราเราเราย้องมันสดๆมันจะ
หอมอร่อยเหนียว
เออเหนียว
เออเดี๋ยวเอามาให้
ถ้าเราไปซื้อเข้ามาแล้วมัน
นี่นะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็ทำเมนูนี้
เมื่อวานนี้สาแตง
เออเมื่อวาน
วันนี้ซุปหน่อไม้
ว่าหมักแตงนี่ซุปหน่อไม้อุ้ยเฮ็ดเส้นยาวๆแล้วย่าเอาไม้ตะเขียบหนีบแล้วแซ่บหลายเด้อเดี๋ยวหากินน้ำกันค่ะกินน้ำกัน
จ้า บ่ <laughs> บ่ เอออ้าวอ้าว
เราต้องปลูกถั่วปลูกงาไว้เนาะย่า
เดี๋ยว จ้าเดี๋ยวค่อยลงไปนึ่งข้าวรอกันเด้อ
เราจะได้ จ้า
จ้า แล้วเราก็จะมาที่ครูกลางเอาเอาอ้วนอ้วนอ้วน อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนเฝ้าบ้านอ้วน อ้วน อ้วนเฝ้าบ้านเหรอ มานี่ มามาจับมือกันก่อนมาจับมือกันก่อนมานี่ มานี่ จับมือกันก่อน จับมือก่อนจับมือก่อนมาจับมือกันจับมือจับมือจับมือ จับมาทางนี้มาทางนี้ มาจับมือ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 เออเออเออได้ดูแล้วกินดูกินแล้วโอ้ยอย่าออกมา อืม อ้วน ไปพอแล้ว ค่ะวันนี้เราก็จะมานึ่งข้าวนะคะ ที่ครัวครัวทำสะอาด อืมต้มหน่อไม้ หอมเลยหน่อไม้ไร่ หอมหอม ถ้าเราอยู่ในครัวนะคะมันก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นมามันก็จะไม่เหงามันก็สะอาดสะอ้าน ถ้าไม่เข้ามามันก็จะโอ้ยเหงาเงียบเหงา เงียบเหงา ถ้าเข้ามาแบบนี้มันก็ไม่เงียบเหงา
ย่าหนูหนูยังได้กลิ่นขี้งัวอยู่เลย
ที่ไหน
ไม่รู้อะตรงหัวปีอะตรงนี้เข้าไปมีขี้งัวแล้ว
มันก็ได้แล้วมันขี้เก่ามันมันยังไม่ละลายฝนตกนั่นแหละฝนตกแล้วก็มันก็จะเหยไป ฝนตกมันก็จะเหยไปมันขี้แถวนี่แหละแถวแถวคอกมันน่ะนะเขาตักออก ฝนตกพายุเข้ามันก็เหยไปดอก
ใครมาเผาดอกไม้อ่ะ
ค่อย
มาเผาตอนไหน
เผาตอนเมื่อวาน วิ่งออกวิ่งเข้าค่อยเผาหน่อไม้นี่แหละค่อยกลัวมันเป็นถ้ามันแห้งขึ้นมันจะไม่อร่อย
ย่ามาเผาตอนไหนกลับไปแล้วย่าออกมาอีกเหรอ
ค่อยก็เลย ไม่ เผาตอนสุเจ้าลงคลิปก็มาเผาหน่อไม้
อ๋อ
วิ่งทำวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตอนนั้น
เนี่ยอย่าคอยต้องบอกว่าย่าเดินเก่งแท้
เออนั่นแหละเพราะว่าไม่เผามันถ้ามันแห้งขึ้นแล้วมันจะไม่อร่อยหน่อไม้นะเราต้องเผาไว้
เหรอทีนี้คือว่ามันยังได้รสชาติเหมือนเดิมอยู่
มันยังได้รสชาติอยู่พรุ่งนี้ค่อยจะซุป ให้ป้าดาหายานางมาให้
เนี่ยวันนี้ก็อยากแกงเนี่ยอยากกินหนูจะแกงเองเด้อ
แกงเลย
เนี่ยแกง กินกันนี่แหละ
แล้วแกงเจ้านะเออนี่แหละแกงนี่แกงหน่อไม้นี่ก็ได้แกงนี้ก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่อันนี้จืดมากเลยใช่ไหม
มันก็ขมอยู่นะ
ขมอยู่เหรอป้าต้มสองน้ำมันยังขมอยู่เหรอ
อืม อืม อืม
เขาไม่ได้ใส่อะไรกินอะไรก็กินไม่ได้
นะ
อืม
แล้วค่อยจะแกง
มันจะแกงลูก จะก่อไฟก่อไฟอันนี้ก่อนนะ
แล้วอยากกินข้าวย่างไหมจะหุงไหม
หืมเขากินข้าวเจ้าเขากินข้าวเหนียวไม่ได้ กินข้าวเหนียวเห็นไหมไม่ถ่ายสองวัน
เหรอ
เออค่อยนึงกินอันนี้นะ หน่อไม้อันนี้นะเขาจะทำซุป ป้าดาจะซุปเดี๋ยวมันเราเอาลงมาลงมาเอาเลย ป้าดาลงมาเอาจะขึ้นไปซุปหน่อไม้นี่แหละ โอ้ ป้าไทยบ้านพี่
แกเอามาสี่ห้าหน่อนอกนั้นหนูหักเอง
เออแกก็เอาไปทำเพราะว่าทำลูกแกก็จะทำลงมากินนี่แหละ เรากินกับแก แกจะซุปหน่อไม้แกขึ้นไปทำที่บ้านแก ค่อยซุปค่อยว่าค่อยเผาให้แล้วไปเอาโลดก่อน ว่าเจ้าก็ วิ่งนู่นวิ่งนี่ค่อยก็เลยโอ้เผาซะมันอันนั้น ค่อยกินไม่ได้ขลามหน่อไม้หน่อไร
ก็จะทำอยู่จะกินอยู่แต่มันทำอยู่ไม่เยอะ
เออ
ทำกับข้าวที่ครัวไป
วันนี้ก็จะไป ธกสแล้วมัน
เดี๋ยวก็ไป